สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาตามต่อคดีน้องชมพู่กันเลยค่ะ ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กโดยมีข้อความว่า ลุงพลมีพยานไม่เยอะนะ ตำรวจยังบอกว่าคำให้การของพี่อิมน่ะหนักแน่นที่สุดเชื่อถือได้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีชาวโซเชียลออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่น มันโกหกตั้งแต่แรก ดับเบิ้ลดับเบิ้ลโกหกเลยฮะ ขอให้กรรมตามสนองมัน ไม่เห็นมีตากั่วมาบอกเลย มีแต่อมรินทร์ตากั่วเอาที่แม่จ๋าบอกฮ่าฮ่า สงสัยแต่ลุงพลคนเดียว ตำรวจบอกว่าคนร้ายทำกันเป็นทีม แต่ลุงพลหัวเดียวกระเทียมลีบ เพราะฉะนั้นตัดลุงพลออกไปได้เลย สบายใจได้เลยนะ นี่เป็นคำพูดของสารวัตรแรมโบ้ แต่เจ้าของคดีไม่รู้นะ พี่อิมเพียงคนเดียว แต่ทางโน้นแม่มันแถตลอดเลย ใช่ค่ะ งานนี้พวกเราเนี่ยต้องเป็นกำลังใจให้ลุงพลกันด้วย ถ้าเงียบก็น่าเป็นห่วงลุงอยู่นะคะ งานนี้เหนื่อยแทนลุงกันเลยเนาะ แพะดิ้นแรงแต่คนร้ายเงียบกริบ เอาไงล่ะคุณตำรวจคนที่อยู่บ้านนั้น ไม่มีใครชอบอีบ้านเจ้าปัญหาสามหลังนั้นเลย แต่พูดไม่ได้เพราะโคตรเดียวกัน ก็เลยต้องเงียบ ต้องเล่นสงครามประสาทกดดัน ให้มันหน้าดำคร่ำเครียดไปเลย แบบนี้ล่ะโถโถ เราก็นึกว่าใคร พี่อิมพอสซิเบิลนี่เอง พี่เขาน่าเชื่อถือที่สุด เท่าที่ดูข่าวมา และก็ได้มีท่านโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเช่นกันค่ะ โดยข้อความว่า ก่อนอื่นต้องขออภัยคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะ คิดว่าต้องทัวร์ลงแน่ๆ แต่ต้องลองเสี่ยงโพสต์ดูค่ะ คือเราเข้าใจ เอฟ ซี ลุงพลทุกๆคนนะคะ ว่ารักลุงพล ว่ารักได้ แต่เราไม่ควรไปห่วงเขา จากดูหลายๆโพสต์ ดูหลายๆคอมเมนต์ ทั้งในโพสต์และใน YouTube เราว่า เอฟ ซี หวงลุงพลจนคิดว่า ลุงพลกับป้าแตนน่าจะอึดอัดกันขนาด เราอ่านยังอึดอัดเลย คือว่า ผู้หญิงไม่ว่าหน้าไหน เข้าใกล้ลุงพลจะโดนหมด ล่าสุดผู้หญิงที่ว่า เมื่อวานว่าแกมือไม้เป็นปลาหมึกปากว่ามือถึง จนป้าแตนต้องออกมาอธิบาย ว่าเขาเขารู้จักกันมานานแล้ว เขาเป็นคนดี รวมไปถึงลุง ควรหันไปทางโน้น ลุงควรใส่ชุดนี้ ลุงควรทำแบบนี้ ป้าควรใส่ชุดนี้ ป้าควรทำแบบนี้ ถ้าคุณคุณ เอฟ ซี ห่วงลุงพล ป้ามากเกินไปน้อยเกินไป คนอยู่รอบข้างลุงป้าจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ลุงกับป้าอีกเลย เพราะกลัวทัวร์ลง ขอโทษจริงๆที่อาจพูดไม่ถูกใจหลายๆท่าน แค่เพียงอยากพูด ว่าห่วงได้แต่อย่าหวงเลยนะคะ ก่อนอื่นลุงพล ป้าแตนน่ะต้องทำใจเพราะเป็นคนดังไปแล้วจะมีแต่คนเข้ามาหาทุกรูปแบบ อยู่ที่ว่าเราจะใช้คำพูดและหลีกเลี่ยงคำที่ต่อว่า ต้องช่วยเหลือตนเอง ใช้คำพูดคำจา มีเหตุมีผล และเป็นตัวของตัวเอง คำเล็กๆน้อยๆก็อย่าเก็บมาใส่ใจเลยค่ะ อยู่ดีๆ ดีที่สุด ถ้าพูดมากมันจะเข้าตัว มีแต่ปัญหาค่ะ คนร้อยพ่อพันแม่ นานาจิตตังค่ะ ก่อนจบคลิป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ